สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะสำหรับวิดีโอนี้ฝ้ายจะแบ่งปันวิธีซื้อชุดตรวจโควิด ราคาเริ่มต้น 49 บาท ผ่านแอป เซเว่นค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันเลยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าถ้าหากว่าใครลงทะเบียนรับฟรีชุดตรวจโควิดฟรีในแอปเป๋าตังแล้วไม่ทัน หรือว่าชุดตรวจเขาอาจจะหมดสต็อกอยู่ในช่วงเวลานี้ ก็ยังคงมีทางเลือกที่ให้เราได้ซื้อชุดตรวจโควิดในราคาที่ไม่สูงจนเกินไปนะคะ เริ่มต้นที่ 49 บาท สามารถซื้อได้ผ่านแอป 7-Eleven นั่นเองค่ะ แอปพลิเคชันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลยนะคะ คลิกเข้าไปที่แอป 7 ค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้าหลักของแอป 7 นะคะ ก็ให้เราคลิกเลือกที่ Shop All Online ค่ะ ตรงนี้นะคะ จากนั้นก็จะมีแบนเนอร์ของชุดตรวจ ATK ขึ้นมานะคะ ว่ามีจำหน่ายที่เซเว่นโดยเฉพาะออนไลน์นะคะ ก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปที่ตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าหากว่าใครคลิกเข้ามาที่ ออนไลน์แล้วไม่มีแบนเนอร์นี้ขึ้นมา ก็ให้ค้นที่แว่นขยายตรงนี้ได้เลยค่ะ คลิกขึ้นมาแล้วก็ search คำว่า ATK ได้เลยนะคะ ก็จะเจอ ATK ที่เขามีขายอยู่ณขณะนั้น ณขณะที่เราทำรายการนะคะ เราจะเห็นได้ว่าณขณะที่เราซื้อตอนนี้มี ATK เหลือ 2 แบบเท่านั้นเองนะคะ ก็คือแบบนี้แล้วก็แบบนี้ ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนก็เลือกซื้อแบบนั้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะลองซื้อเป็นแบบนี้ดูนะคะ สัก 2 ชิ้นดูค่ะ ก็คลิกเข้าไปเลย หน้านี้เขาก็จะแจ้งรายละเอียดเอาไว้นะคะ ว่าราคา 49 บาทนี้มีผลถึงวันที่ 3 มีนาคมค่ะ ซึ่งวันที่ 3 มีนาคมเป็นวันที่ฝ้ายซื้อนั่นเองนะคะ เขาก็จะแจ้งรายละเอียดเอาไว้ค่ะว่าระยะเวลาจัดส่งกี่วัน กรุงเทพและปริมณฑลภายใน 2-3 วันทำการ ต่างจังหวัด 3-5 วันทำการนะคะ รับที่ร้าน 7-Eleven ก็ส่งฟรีนั่นเองค่ะ ก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะซื้อแบบรับเองที่เซเว่นสาขาใกล้บ้านก็แล้วกันนะคะ สไลด์ลงมาด้านล่างนะคะ จะเห็นจำนวนที่เราสามารถเพิ่มได้ค่ะ เขาบอกรายละเอียดเอาไว้ตรงนี้นะคะว่า ชุดตรวจหาเชื้อโควิด -19 แบบตรวจหาเชื้อด้วยตนเอง จำกัดจำนวนการซื้อ 20 ชุดต่อหมายเลขสมาชิก หากเกินจำนวนที่กำหนดบริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการยกเลิกการสั่งซื้อ หรือว่าแต้มสะสม รวมถึงสิทธิ์หรือประโยชน์อื่นๆ อันเกิดจากการสั่งซื้อดังกล่าว พร้อมทั้งทำการคืนเงินหรือวงเงินบัตรเครดิตให้กับเราต่อไปนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเราต้องการซื้อแต่ว่าไม่เกิน 20 ชุดอยู่แล้วนะคะ เราต้องการซื้อเพียงแค่ 2 ชุด เราก็กดบวกตรงนี้ค่ะ เพิ่มไปเป็น 2 ชิ้นนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราซื้อ 2 ชิ้นนะ จากนั้นให้เรากดซื้อได้เลยค่ะ ซื้อเลยในพื้นที่สีแดงข้างล่างนี้นะคะ จากนั้นระบบก็จะให้เราเลือกสาขาที่เราต้องการรับนะคะที่เซเว่นใกล้บ้านเรา ใครไม่รู้รหัสของสาขาสามารถเลือกค้นหาจากแผนที่ได้เลยนะคะ แต่ว่าฝ้ายรู้รหัสของเซเว่นใกล้บ้านค่ะ ฝ้ายก็เลยจะเลือกเป็นอันแรกตรงนี้นะคะ ค้นหาผ่านรหัสเซเว่นค่ะ เมื่อเราคลิกขึ้นมาเขาก็จะให้ใส่ระบุรหัสร้านค้าค่ะ หมายถึงรหัสของร้านเซเว่นนั่นเองนะคะ ฝ้ายก็ใส่รหัสของเซเว่นที่เราจะรับสินค้าลงไปเลยค่ะ 5847 เป็นรหัสเซเว่นสาขาที่ฝ้ายต้องการรับนะ แล้วก็กดยืนยันรหัสร้านค้าได้เลยค่ะ ในพื้นที่สีเขียวด้านล่างนี้นะคะ จากนั้นระบบก็จะให้เรายืนยันค่ะ เขาก็จะขึ้นมาให้ว่าสาขานี้ที่ตั้งนี้นะคะ ถูกต้องแล้วใช่ไหม ถ้าถูกต้องก็เลือกสาขานี้ไปเลยค่ะ กดในพื้นที่สีเขียวเลือกสาขานี้เลย ในหน้านี้ค่ะ เขาก็จะทวนเอาไว้ว่าสาขาที่เราเลือกคือสาขานี้ และถ้าหากต้องการขอใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบก็สามารถติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมนี้ได้นะคะ แต่ว่าฝ้ายไม่ต้องการใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบนะคะ ก็ข้ามตรงนี้ไปค่ะ ก็เช็ครายละเอียดตรงนี้ดูว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ ที่ชื่อสินค้าแล้วก็จำนวนสินค้านะ เมื่อเช็คทุกอย่างถูกต้องแล้วให้เรากดชำระเงินได้เลยค่ะ ดำเนินการชำระเงินในพื้นที่สีเขียวนี้นะคะ เมื่อมาที่หน้าการชำระเงิน เขาก็จะมีวิธีการชำระเงินให้เราได้เลือก 3 รูปแบบด้วยกันค่ะ รูปแบบแรกก็คือชำระผ่านบัตรเครดิตนะคะ รูปแบบที่ 2 คือชำระผ่าน True Money Wallet ค่ะ และรูปแบบที่ 3 ชำระด้วยเงินสดที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือเซเว่นก็ได้ ฟรีค่าธรรมเนียมนะคะ ฝ้ายจะเลือกเป็นชำระด้วย True Money Wallet นะคะ อันที่ 2 นะคะ เมื่อเราเลือกแล้วเรียบร้อยสังเกตดูว่า ช่องทางที่เราเลือกก็จะมีกรอบสีเขียวอยู่แล้วนะคะแปลว่าเราเลือกแล้วเรียบร้อยเราก็กดสั่งซื้อสินค้าได้เลยค่ะ จากนั้นเขาก็จะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ของเราโดยอัตโนมัติค่ะ เพราะว่าเบอร์โทรศัพท์ของเราที่ลงทะเบียนไว้กับ True Money Wallet อยู่แล้วนะคะ เพราะเราใช้เป็นประจำอยู่แล้วนั่นเอง นี่ก็จะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ของเราที่เขาขึ้นมาให้โดยอัตโนมัติค่ะ เมื่อยอดชำระ 2 ชิ้น 49 บาทคูณ 2 ถูกต้องแล้วเราก็ยืนยันการชำระเงินได้เลยค่ะ คลิกที่พื้นที่สีเขียวมุมล่างขวามือนะคะ จากนั้นระบบก็จะให้เรา นำรหัส OTP 6 หลักจาก SMS ที่ส่งเข้าเบอร์มือถือของเรามานำมาใส่ในช่องนี้นะคะ แล้วก็กดยืนยันรหัส OTP เท่านั้นเองค่ะ เราเข้าไปดูที่ข้อความนะคะ ถ้าหากว่ารหัส OTP ของใครไม่เด้งขึ้นหน้าจอก็สามารถที่จะเข้าไปดูที่แอปข้อความได้ค่ะ แบบนี้นะคะ รหัส 841476 นั่นเองค่ะ เราก็นำมากรอกในช่องนี้ให้เรียบร้อย แล้วก็กดในพื้นที่สีส้ม ยืนยันรหัส OTP ค่ะ ชำระเงินสำเร็จนะคะ เราก็สามารถกดในพื้นที่สีส้มด้านล่าง กลับสู่ร้านค้าได้เลยค่ะ นี่คือคำสั่งซื้อสำเร็จแล้วเรียบร้อย ก็จะเด้งขึ้นที่หน้าจอจากออนไลน์นั่นเองค่ะ วันที่สั่งซื้อคือวันที่ 3 มีนาคมนะคะ รายการสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เขาบอกเอาไว้ชัดเจนนะคะว่า ระบบจะทำการแจ้งสถานะคำสั่งซื้อนี้ไปยังโทรศัพท์ของคุณที่เบอร์โทรศัพท์ของเราค่ะ เราก็กดซื้อสินค้าต่อไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ออนไลน์เขาก็จะมี SMS เข้ามาในโทรศัพท์มือถือของเราแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์เช็คสถานะของการซื้อสินค้าของเราค่ะ ซึ่งเขาก็จะแจ้งว่ากำลังจัดส่งนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาจัดส่งสินค้ามาที่เซเว่นสาขาที่เราระบุเอาไว้แล้ว แล้วก็เขาก็จะแจ้งเข้ามาทาง SMS อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อให้เราไปติดต่อรับสินค้านั่นเองนะคะ ซึ่งต่างจังหวัดเขาระบุเอาไว้ว่า 3-5 วันแต่ความจริงไม่ถึงนะคะ แค่ 2 วันเท่านั้นเองค่ะ สินค้าก็มาถึงแล้วนะคะ เมื่อสินค้ามาถึงค่ะ เขาก็จะมี SMS แจ้งเรามาว่า รับสินค้าได้ที่เซเว่นสาขานี้เป็นสาขาที่เราระบุไว้นะคะ สั่งซื้อวันที่ 3 ใช่ไหมคะ วันที่ 5 มีนามาช่วงประมาณทุ่มครึ่ง SMS นี้ก็ แจ้งเตือนมาแล้วเรียบร้อยนั่นเองค่ะ นั่นก็แปลว่าเราก็สามารถไปติดต่อรับสินค้าที่เราสั่งเอาไว้ได้เลยนะคะ จะเห็นได้ว่าวิธีการสั่งซื้อ ATK ออนไลน์ก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งให้กับผู้ที่ต้องการซื้อชุดตรวจโควิด -19 หรือ ATK ในราคาที่ไม่แพงจนเกินไปนะคะ เริ่มต้นที่ 49 บาทนั่นเองค่ะ ก็ลองสั่งซื้อกันดูกันแล้วกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอที่ฝ้ายจะนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ